สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูกาญจนาจะมาสอนเรื่องระบบสมการต่อจาก EP ที่แล้วค่ะ การแก้ระบบสมการโดยการกำจัดตัวแปรนะคะ เรามีหลักการพอที่จะสรุปเป็นขั้นตอนได้ 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เขียนสมการให้อยู่ในรูปของ ax บวก by เท่ากับ c นะคะ เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงใดๆนะคะ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราเลือกตัวแปรที่เราจะกำจัด โดยทำให้สัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวเท่ากัน โดยนำจำนวนมาคูณตัวแปรในแต่ละตัวนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ทำสัมประสิทธิ์ของแต่ละตัวให้หมดไป โดยการบวกหรือการลบสมการทั้งสองนะคะ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อแก้สมการได้คำตอบของตัวแปรหนึ่งแล้ว ให้นำค่าของตัวแปรนั้นไปแทนค่าเพื่อที่จะหาคำตอบของตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ เรามาแก้ระบบสมการนะคะ สมการแรก x บวก y เท่ากับ 12 นะคะ สมการที่ 2 x ลบ y เท่ากับลบ2 นักเรียนสังเกตว่าสัมประสิทธิ์ของ x และ y นะคะ เท่ากัน เราจะเลือกที่จะบวกหรือเอามาลบกันก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่ 2 เนี่ย ครูเลือกตัวแปรที่ y นะคะ ครูจะกำจัด y เวลาเราจะกำจัดตัวแปรที่สัมประสิทธิ์มันเป็น 1 นะคะ อีกตัวคือลบ1เราจะให้มันเท่ากับ 0 นักเรียนก็ต้องนำมันมาบวกกันนะคะ ถ้าเครื่องหมายต่างกันต้องบวกกันจะได้เท่ากับ 0 แต่ถ้าเครื่องหมายเหมือนกันจะต้องนำมาลบมันถึงจะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้นนำสมการที่ 1 และสมการที่ 2 มาบวกกันนะคะ เวลาบวก x บวก x y บวก y ตัวเลขบวกตัวเลขนะคะ นักเรียนก็จะได้เท่ากับ x บวก x ก็จะเป็น 2x นะคะ 12 บวกลบ2เท่ากับ 10 เราจะหาค่า x เราก็ย้ายข้างนะคะ ย้าย 2 จากคูณเอามาหาร เพราะฉะนั้นตัวแปรแรกนะคะ x มีค่าเท่ากับ 5 นำเท่ากับ 5 นะคะ ไปแทนค่าหาตัวแปรที่ 2 ก็คือหาค่า y นะคะ เราจะแทนไปในสมการที่ 1 2 ก็ได้ ครูเลือกแทนในสมการที่ 1 เราก็เขียนสมการที่ 1 ทั้งหมดมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้น x มีค่าเท่ากับ 5 x อยู่ตรงนี้แทนค่าเป็น 5 นะคะ เขียนเรียงต่อได้เลย x บวก y ก็คือ 5 บวก y เท่ากับ 12 นะคะ หาค่า y เหมือนเดิมค่ะลูก ย้ายข้าง 5 เป็นบวก ย้ายไปอีกข้างกลายเป็นลบนะคะ นักเรียนก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ 7 เขียนเป็นคำตอบคู่อันดับ ครูบอกว่าเขียน x ขึ้นก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อด้วย y นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของระบบสมการก็คือ 5 7 คู่อันดับ 5 7 นะคะ ให้นักเรียนตรวจคำตอบแทนค่า x เท่ากับ 5 y เท่ากับ 7 ไปในสมการที่ 1 นะคะ ทำให้สมการเป็นจริง แทนไปในสมการที่ 2 นะคะ สมการเป็นจริงแสดงว่าคู่อันดับ 5 7 เป็นคำตอบของระบบสมการ เรามาเขียนเป็นกราฟนะคะ 1 จุดตัดตรงนี้คือคำตอบนะคะ คู่อันดับ 5 7 ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่ 10 นะคะ แก้ระบบสมการ สมการที่ 1 2x บวก y เท่ากับ 23 สมการที่ 2 x บวก 2y เท่ากับ 19 นะคะ ทำสรรพสิทธิ์ตัวไหนให้เท่ากันก็ได้ ครูเลือกที่จะให้ ครูเลือกสมการที่ 2 นะคะ คูณด้วยลบ2ครูเลือกที่จะกำจัด x ตัวแปร x นะคะ ครูเอาลบ2ไปคูณสมการที่ 2 คูณ x ได้เท่ากับลบ 2x นะคะ คูณเอาลบ2คูณกับ 3y ก็ได้เท่ากับลบ 6y นะคะ ครูเอาลบ2ไปคูณ 19 ได้เท่ากับลบ38 เพราะฉะนั้นนะคะ สมการที่ 3 มาจากสมการที่ 2 เพราะฉะนั้นเวลากำจัดเราก็เลือกสมการที่ 1 และ 3 นะคะ จะกำจัด x เครื่องหมายต่างกันลูกก็ต้องเอามาบวกกันนะคะ x บวก x y บวก y ตัวเลขบวกตัวเลขนะคะ ได้เท่ากับลบ 5y เท่ากับลบ15 ย้ายข้างค่ะ จะหาค่า y มีลบ5คูณอยู่ ย้ายไปหาร เวลาย้ายนะคะ เครื่องหมายลบตาม 5 ไปด้วยนะลูก ลบหารลบกลายเป็นบวก นักเรียนได้ y เท่ากับ 3 นักเรียนนำไปแทน หาค่า x ได้เลยนะคะ ครูแทนค่า y ไปในสมการที่ 2 นะคะ ก็จะได้ x มีค่าเท่ากับ 10 นะคะ คู่อันดับ 13 เป็นคำตอบของระบบสมการนี้ ตรวจคำตอบค่ะ แทนค่า x เป็น 10 y เป็น 3 ไปในสมการที่ 1 สมการเป็นจริงนะคะ แทนไปในสมการที่ 2 สมการก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นคู่อันดับ 13 เป็นคำตอบ เรามาพลอตกราฟนะคะ จุดตัด 1 คำตอบ คู่อันดับ 1 คำตอบเป็น 1 เป็นคำตอบของระบบสมการนะคะ ต่อค่ะลูก ตัวอย่างที่ 11 นะคะ สมการที่ 1 และสมการที่ 2 นะคะ ครูจัดรูปแบบใหม่นักเรียนดูสมการที่ 1 นะคะลูกต้องย้ายลบ8ไปอีกข้างนะคะ มันจะกลายเป็น 8 เพราะฉะนั้นสมการที่ 3 ที่มาจากสมการที่ 1 ก็คือ 2y 2x ลบ y เท่ากับ 8 นะคะ และนักเรียนก็ดูสมการที่ 2 และสมการที่ 3 ลูกเลือกที่จะกำจัดตัวแปรไหนนะคะ ถ้าตอนนี้ครูนำสมการที่ 3 มาคูณด้วยลบ5นะคะ ครูนำสมการที่ 3 คูณด้วยลบ5แสดงว่าครูจะกำจัด ตัวแปรคือ y นักเรียนดูก่อนนะคะครูเอา3ไปคูณ ครูเอาสมการที่ 3 นะคะ คูณด้วยลบ5นะ3สมการที่3คือตัวนี้นะคะลบ5คูณ 2x ได้เท่ากับลบ 10x นะคะ เอาลบ5ไปคูณลบ y ลบคูณลบเป็นบวก 5y นะคะ ครูเอาลบ5ไปคูณ8ครูก็จะได้เท่ากับลบ40แล้วหลังจากนั้นสมการที่ 2 และสมการที่ 4 นะคะ จะกำจัดเครื่องหมายต่างกันก็ต้องเอามาบวกนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นักเรียนสังเกตนะคะลูก 0 เท่ากับลบ10เป็นจริงไหมคะ ถ้าไม่เป็นจริงแบบนี้เราเรียกว่าระบบสมการไม่มีคำตอบนะคะ ถ้า ระบบสมการไม่มีคำตอบการเขียนกราฟนะคะ กราฟจะขนานกัน นะคะ ลักษณะกราฟที่ขนานกันก็คือจะไม่มีคำตอบไม่มีจุดตัด นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 12 แก้ระบบสมการที่ มีทศนิยมนะคะ ก่อนอื่นทำทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็ม ทศนิยม 1 ตำแหน่งก็คูณด้วย 10 นะคะ สมการที่ 1 ครูคูณด้วย 10 ครูก็จะได้สมการใหม่คือ 2y บวก 8x เท่ากับ 12 สมการที่ 2 นะคะ ระหว่าง 2 กับ 3 ครูเอา 2 คูณไปในสมการที่ 2 นะคะ ครูก็จะได้ x ที่เท่ากัน 2 คูณ 2 เป็น 4y 2 คูณ 8x เป็น 16x 2 คูณ 12 เป็น 24 นะคะ เพราะฉะนั้น จะสังเกตว่าสมการที่ 4 ที่เราได้มาเนี่ย มันก็จะมีค่านะคะ เป็นสมการเดียวกับสมการที่ 2 นักเรียนสังเกต 2 สมการนี้นะคะ 4y นะคะ บวก 16x เท่ากับ 24 แล้วสมการที่ 4 ก็เหมือนกันนะคะ ลักษณะแบบนี้ เราเรียกว่ามีคำตอบมากมายไม่จำกัดนะคะ ก็คือคำตอบเท่ากันนะคะ มีมากมาย การ เขียนกราฟก็คือเส้นกราฟเนี่ยจะทับกันนะคะนักเรียนสังเกต2สมการนี้ กราฟจะทับกันเป็นเส้นเดียวกัน คำตอบมีมากมายไม่จำกัดนะคะ EP ที่ 3 นี้นะคะ ครูจะขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดของหนังสือคณิตศาสตร์ม.3 เล่ม 1 หน้า 116 นะคะ นักเรียนทำแค่ข้อ 2 ข้อเดียวนะคะ เป็นการทบทวนที่ครูสอนไป แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ